เฮ้ยเฮ้ย นั่นให้ กืนเอา โบข้อง ไปแล้วไปแล้ว โอ้ตัวนี้จุดกืน นี่นี่นี่ นี่ นี่ ฝั่งทั้งสงครามฝั่งอีหลงอีคาเขา ไปทางพุทธหรอไปเฮา อยู่นี่บ่ได้กินดอก เออละ พี่แกนบ่มาบ่
ไปอันนั้นดีครับไปประซุ่มนี่ครับ
ไปซุ่ม โอ้ พอแห้งเลยอย่างมาเนาะ
นี่เชือกนี่ตัวเดียวเลยเนี่ย แซงก็ปลายเบ็ดนี่หอยลงไปน้ำเสือกไปเลย
ปากกัดสองตีนยันยังบ่ขาดอยู่ มันเหนียว ขี้เดือนเท่าเนาะตัวรุ่นน้อยๆไหม กินง่าย
จะเกี่ยวหน่อยจังไดแหละ
ที่เดือนก้อมเดี๋ยวบืดในรุ่นนั้น ฮะ ไปก่อน มองสงบสงบก่อน ดีครับพี่น้องเขา ยามเช้าๆพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน วันนี้จะมาลองมึงปากกาพี่น้อย ตกปากกาลองมึงนี่น้องก็ เช้าเช้าพี่น้อง ฝนตกเบิดคืน เมื่อวานเนี่ยก็คือพอมีตัวอยู่ มื้อนี้น้ำขึ้นนักกว่าเก่ามื้อนี้ ใกล้ลัดทางเลย พี่น้องเอ้ย ตามแนวเนี่ยตามแถวนี่แหละ ขี้กระเดือนออกโดยบ่ต้องที่ว่า เก็บขี้กระเดือนเนี่ยมื้อนี้ มีสำรองเพียบ เอา มันยังมีหน้าไฟ คู่มือเข้ามาพุ่นหน้าไฟ มื้อนี้ ทางผ่านก็เลยจะลองเบิ่ง และเอาข้างทางแล้ว อาจจะส่งปลาไปพ่อ ต้องอย่าเนื้อเน่าอีก ออกมาเรื่อยๆได้คันบแดดนี่ เหยื่อนี่ อึบ มันมาดักกินขี้กระเดือนนี่แล้วปลาอยู่นี่ มึงนี่เป็นอย่างเป็นป้านอยู่ลำริมน้ำนี่ มีอาการอีกแล้ว เอา ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้โหตัวนี้ อุ้ยใจห้อนวะ ไปแล้วอาลาด เก่งเย็นป่าน้องอีกสิได้ เอามา ตัวได้สมัครใจลงมา เดี๋ยวเพียบ ตัวได้ไต่ลงมาจังเอาเหยื่อ โอ้ตัวใหญ่ได้บางหัน ต่ออีกแล้ว เขาเน้นเน้นบัดเน้นเน้น เน้นเน้น เน้น นี่ อี มาพี่มาน้ำกัน
ว่าหนึ่งน้อยๆที่จังเต็มอยู่ที่จัง หมวกกับขึ้นที่จังหายใส่
อย่างคิดใส้เดือนนะ
ยังจะบักจัมโบ้
กำบูก็กินคือเก่า กำบูก็กิน
ยังไงพูด
เอาทั้งหางมัน ป่ามันมาซอกินไส้เดือน เอาอีกแล้ว เหมาะบาด เหมาะ เอานิ่งๆโอ้คันหัก โอ้คันหักอยู่เด้ ตายคันหักเลยวะ เพราะมันกรอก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 อยู่ดึงเลยเฮาดังเดียว ลงมาได้ละ โอ้ หลุดปลาก็หลุด โอ้คันหยังคือหัก โอ้ มันบ่ได้หักนะ เอาพอ ซ้ำซาไปก่อน
ปลามันดึงแล้วมันบ่เกาะ
คันเบ็ดหัก รุ่นนี้พอ นี่ก็ มัดภาษาเดี๋ยว นี่ พอคันนี่ใช่ไหม
งามสัตว์ เป็นพ่อเพิ่นบ่จม
เปลี่ยนคันเฮา เปลี่ยนคันใหม่ โอ้เดี๋ยวดิ บอกไง เดี๋ยวพ่อมาเฮีย โอ้ ลองคันใหม่ดู คันเบ็ดหัดบอดสัตว์ตั้งแต่ซิดเบ็ดมาครั้งแรก มันตีบโดบว่า ขาด บ่หัก ไม่ปก ปากกาว่าดีไหม ตอดคันนี้กับมัน เอา โอ้ตัวใหญ่ได้บ้าง เอาเน้นๆ เน้นๆให้กลืน ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย นั่นให้กลืนเลย คันจากนักอยู่ เป็นคันใหม่ไม่ดิบซ้ำ โอ้บักใหญ่รุดหัวหน้ามันรุดไปเลยเนาะ ไปแล้วไปแล้ว มันนี่ก็ใหญ่บักนี่ ฮึบฮึบ ฮึบ เอา สวยสวย หาเนี่ยมันนั่งก่อน ดูด้วย บักอยู่เฮือนก็ คันซิ่งหลิวคือกันเด้ ตัดเอา เหมือนตื่นเบิดว่าไม่งูสิดอก ตัวบักใหญ่หนึ่ง มิดจัด ของเก่านี่มิดจัด ฮึบ มันมาเป็นบางช่วง
มาสไตล์เดียวกันแล้วก็ปากตัว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จุ๋ม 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 โอ้เลยอยู่ดิมีเจ้าของใหญ่เลยอยู่นี่ มันอิ่มอยู่อิ่มอยู่เฮ้ย เหี่ยมเยอะ จอด ฮึบ ฮึบ หันลงเอาเลย ป่านี่ ตอนนี้ลงเอาเลย น่าจะกลืน นั่น กาอีหลี ห้ามขึ้นไว้เนาะ ที่น่ากไหลมาหนองเลยนี่
น้ำสไลด์ของน้องคนละ
ประมาณนี้แหละประมาณเที่ยงแหละนี่ เอาพี่น้อง ประมาณเที่ยงไหลเข้าหนองแท้ ตาบีบ เอาแม่เอาแม่ เฮ้ย
สู้ให้ได้สามว่า
เอา
กาเก่งกาเก่ง เพื่อนเขาหน่อย
แต่บีบ เอาออกกล้องอีกแล้วปะ
ไปนี่
แต่ปฏิปโดบ่
ได้อยู่ครับลุงเก่งครับ
ได้อยู่ได้อยู่เอาเลยปโดน่ะ
อันลุงเก่งครับ
ครับ
ไฟอยู่ทางไหนครับ
ไปหุ่นเดินไปอีก มีคนซิดเบ็ดอยู่อย่างนั้น
ครับผม
อู้เอาละมอน เอาเรื่อยเนาะหยุดเนาะ เอาเรื่อยวะ
ตัวจะมาให้กันนะพ่อ
ถอดอยู่ดินี่ ไปดู หาไทยมัน เคยกูนอนปีอยู่บ้านอยู่ดิ แม่ ฮึบ กืน กืน แกจะคล้องวะมีมองนี่แหละมันคล้อง กืนเอา โบคล้อง เกือบคล้องคือกัน เอา โยศิลัดให้เขาเห็นดีนี่ น้ำนี่ ใกล้แล้วนี่ น้ำหนองนี่ขึ้นน้ำนี่ เพราะว่าน้ำไหลเข้าท่อเลยขึ้นน้ำกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว อู้ตัวนี้จุดกืน ถ้ามันฝนตกตื่มอีกห่วย เอา โอ้ เลือดออกเลย ฮึบ ตอด ตัวเก่า บ่แม่นปากกา ปลาเค็งก็ไว้เหือนเลย ดึงริ้วรถ ปรากฏปลากระแยงบ่เห็นเนาะ เอาพี่น้องแบตเบิด เอาเบิ่งปลาวะนะปลากาล้วนๆ ปลากาพี่น้องไง มาซิดนี่เลยแถวนี้เลยนี่ เช้านี่เขามาน้ำยังบ่ขึ้นอยู่ ประมาณ ผู้ละอยู่ใต้กอไผ่ ว่าจะรอเบิ่ง น้ำล้นสะดอก อยู่บ่ได้แล้วแบตเบิด อันนี้ก็เอาแบต สำรองมาพี่น้อง แบตเก่า อยู่บ่โดนดอก ประมาณจัก10 นาทีก็ไปแล้วแบตก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปพี่น้องสวัสดีครับ